ที่อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยร่วมติดตามไปพร้อมๆกันนะครับล่าสุดนี้สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชนหรือว่าจีสด้าเชิญชวนนะครับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนสถาบันการศึกษาและประชาชนสื่อมวลชนเนี่ยให้ร่วมติดตามไปพร้อมๆกันครับ งานประชุมวิชาการและการสัมมนานานาชาติการวิจัยขั้นแนวหน้าระบบโลกและอวกาศแห่งประเทศไทยครั้งที่ 1/2564 จะจัดขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ 24 มิถุนายนนี้นะครับเริ่มต้นตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีครับภายในงานนี้ท่านจะได้พบกับศาสตราจารย์พิเศษดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมที่ท่านจะมากล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้อเรื่องบทบาทของอว.ในการพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศเพื่อสร้างโอกาสให้เศรษฐกิจไทยรวมถึงเวทีเสวนาในหัวข้อต่างๆนะครับเพื่อร่วมกันประชาพิจารณ์แผนที่จะนำมาสู่การวิจัยขั้นแนวหน้าด้านระบบโลกและอวกาศที่จีสด้าและประชาคมวิจัยด้านระบบโลกและอวกาศของประเทศไทยจัดทำขึ้นตรงนี้แหละจะนำไปสู่การกำหนดยุทธศาสตร์ให้เป็นไปตามเป้าหมายและผลลัพธ์ที่คาดหวังผ่านการสร้างองค์ความรู้และนวัตกรรมใหม่ๆครับ จีสด้าในฐานะผู้ประสานงาน ESS และประชาคมวิจัยด้านระบบโลกและอวกาศของประเทศไทยจะทำขึ้น อันจะนำไปสู่การกำหนดยุทธศาสตร์ให้เป็นไปตามเป้าหมายและผลลัพธ์ที่คาดหวังนะครับผ่านการสร้างองค์ความรู้และนวัตกรรมใหม่ๆอยากให้ติดตามกันครับใครสนใจนี่รับชมผ่านทางเพจ Facebook TNN ช่อง 16 และ จีสด้า ได้เลยนะครับนี่หน้าจอเราขึ้น QR code ไว้แล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะสแกน QR code ตรงนี้ลงทะเบียนเพื่อร่วมงานสัมมนาครั้งนี้ได้เลยนะครับ
ช่วงหน้าพลาดไม่ได้นะครับแค่สายพันธุ์โควิดที่มีอยู่ณปัจจุบันก็ทำให้หลายท่านวิตกกังวลกันอยู่แล้วแต่ว่าล่าสุดที่อินเดียไปเจอโควิดสายพันธุ์เดลต้าพลัสเข้าไปอีกจะน่าตกกังวลจะน่าวิตกกังวลขนาดไหนติดตามช่วงหน้าครับ